ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับ ผมเตรียมบ่อไว้นะสำหรับอนุบาลหอยเล็กนะครับ ตอนนี้ผมจะลองเลี้ยงหอยนะครับ เลี้ยงหอยนะฮะ เดี๋ยวจะพามาดูบ่อที่ผมเตรียมไว้นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้สั่ง สั่งพันหอยไปแล้วนะฮะ จะสั่งเป็นไข่มาก่อนนะครับ หอยที่ผมจะเลี้ยงนะครับ ก็จะเป็นหอย หอยเชอรี่สีทองนะครับ ที่เป็นพันธุ์มาจากทางภาคใต้นะครับ แต่นี่ผมสั่งมาจาก ฟาร์มของคุณชัยศรีสะเกษนะครับ ฟาร์มของแกอยู่ที่กาฬสินธุ์นะครับ ที่จะพามาดูบ่อนะครับ นี่ครับคือบ่อที่ผมเตรียมไว้ อันนี้เป็นบ่อข้างบ้านนะครับ ที่ผมทำไว้เลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับ แต่ตัวนี้ปลาคาร์ฟโดน ตัวเงินตัวทองกินหมดแล้วนะครับ ผมก็เลยจะ ลองดัดแปลงบ่อนี้มาเลี้ยงหอยลองดู ผมก็ได้ลง จอบไว้แล้วนะครับ ก็ไปเก็บมาตามคลองแถวๆนี้นะฮะแถวๆบ้านเนี่ย มีจอบแล้วก็มี ผักตบชวานะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะทำการทดลองเลี้ยงดูนะครับ ถ้าเกิดว่าได้ผลยังไงนะฮะ เดี๋ยวก็ อาจจะทำเป็นฟาร์มขึ้นมาเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการเลี้ยงนะฮะ อันนี้ผักบุ้งนะครับ เก็บมาเสียบไว้มันก็ขึ้นนะฮะ อันนี้จะเป็นลักษณะบ่อใหญ่ที่ผมจะเลี้ยงนะครับ เป็นบ่อข้างบ้านนะฮะ นี่ครับ คือเลี้ยงปลาเลี้ยงไม่ได้นะครับ ตัวเงินตัวทองมากินหมดนะครับ ปลาคาร์ฟตัวเท่าแขนนะฮะ โดนกินเรียบนะฮะ แล้วก็จะมีบ่อเล็กอีกบ่อหนึ่งที่ผมทำเป็นบ่ออนุบาลนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ วันนี้ผมสั่งไข่มานะฮะ น่าจะส่งวันภายในวันสองวันนี้แหละฮะ ไข่เป็นไข่ของหอยนะครับ ผมก็จะมาอนุบาลในบ่อนี้ บ่อเล็กๆหน้าบ้านนะ ในบ่อผมก็จะปล่อยปลาตัวเล็กๆ ปลาปลาหางนกยูงนะครับ ไว้กินลูก ไว้กิน ลูกน้ำ ไว้กินไข่ยุงนะครับ นะครับ เดี๋ยวจะทำการทดลองเลี้ยงดูนะครับ ว่าจะประสบผลผลสำเร็จไหมนะครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ได้ ได้รับกล่องพัสดุนะครับ อันนี้น่าจะเป็นไข่นะฮะ ไข่หอยนะครับ ที่สั่งไปนะครับ อ๋อ ใช่ครับ ใช่ครับ เป็น เป็นไข่หอย เอ่อ หอยเชอรี่นะครับ พันสี เอ่อ พันสีทองนะครับ แล้วก็ หอยเชอรี่พันธุ์ผสมนะครับ สอง สองอย่างนะครับ เดี๋ยวจะมาแกะดูนะครับ ก็สั่งมาจากฟาร์มของคุณชัยศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวลองมาแกะดูนะครับ นะครับ โอ้เขาก็แพ็คมาอย่างดีเลยนะครับ ใส่ตะกร้ามาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะครับ มาดูใกล้ๆ กล่องก็จะมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีมีตะกร้ามาให้ใบหนึ่งนะ อันนี้จะเป็นที่กันนะฮะ กันกระแทกนะครับ เขาก็จะแพ็คมาค่อนข้างดีนะฮะ ก็จะมีอยู่สองอย่างนะฮะ อันนี้ไข่ ผมก็จะเตรียมตะกร้ามาใส่ไว้นะครับ เขาจะห่อมาอย่างดีเลยนะครับ ห่อมาอย่างดีเลย เดี๋ยวมาลองแกะดูนะฮะ ไข่ค่อนข้างเล็กนะฮะ เล็กมากเลยนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะฮะ จะเป็นไข่หอยเชอรี่พันธุ์ผสมกับ อันนี้ ตัวนี้จะเป็นเชอรี่สีทองนะครับ เชอรี่สีทองไข่ค่อนข้างจะใหญ่นะ นะครับ ไข่ใบใหญ่เหมือนกันนะฮะ อันนี้ รังละ เขาเรียกฟองหนึ่งนะฟองหนึ่งห้าสิบบาทนะครับ ส่วน เชอรี่พันธุ์ผสมนะครับ เป็นเชอรี่พันธุ์ผสมหอยโข่งนะครับ อันนี้จะยี่สิบบาทนะครับ นี่ก็จะเตรียมตะกร้าใส่นะครับ ผมก็จะเรียงลงไปเลยนะครับเรียงลงไปเลย ค่อยๆแกะนะครับ ใบค่อนข้างจะเล็กนะครับเล็กมากเลย เล็กมากเลยนะครับ ไอตัวนี้จะเป็นเชอรี่สีทองนะครับ ไข่จะค่อนข้างยาวนะฮะ แล้วก็ฟองเขาจะใหญ่กว่านะครับ ผมจะทดลองสั่งมาอย่างละห้าฟองนะครับ นะครับก็จะได้นะฮะ เชอรี่สีทองนะครับ อันนี้ฟันพันธุ์ผสมนะครับ ผมก็จะเตรียมกระมังนะฮะมา ใส่แหนแดงแล้วก็มีผักตบชวาไว้นะครับ ใช้ตะกร้าใบนี้มาวางข้างบน เสร็จแล้วก็จะเอาไข่นะฮะเรียง เรียงไปเลยนะครับ ผมว่าไข่มันแห้งนะพร้อมที่จะฟักมาเป็นตัวนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ข้อไว้กันตัวอะไรมากิน ครับ ตัวนี้จะเป็นเชอรี่พันธุ์ผสมนะครับ การฟักไข่นะก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตะกร้านี้จะเป็นไข่ที่ ได้มาจากบ่อข้างบ้านนะฮะ ตรงนี้ได้มาจาก ทะเลสาบในหมู่บ้านนะครับ ไปเก็บมานะไข่ ประมาณยี่สิบลัง ผมก็จะปิดไว้กันกันพวกหนูพวกอะไรมากินนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เชอรี่พันธุ์ผสมที่สั่งมาจาก ฟาร์มของคุณชัยศรีสะเกษนะครับ จากกาฬสินธุ์นะครับ ผมก็จะเอานี้ทับไว้ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็น เชอรี่สีทองนะฮะ เชอรี่สีทองก็เขียนไว้ด้วยนะครับ ก็จะฟักไว้ประมาณนี้นะครับ ก็จะเขียนชื่อกำกับไว้ด้วยนะฮะ เขียนวันที่แล้วก็เขียนพันธุ์นะครับ นี่เชอรี่สีทองนะครับ เชอรี่พันธุ์ผสมนะครับ อันนี้ เชอรี่ พันธุ์พื้นเมืองพันธุ์ธรรมดานะครับ ไอตัวนี้จริงๆแล้วผมยังผมยังไม่แน่ใจว่า มันจะเป็นเชอรี่พันธุ์อะไรนะฮะ ไปเก็บมาจากทะเลสาบ ไข่เขาค่อนข้างเล็กนะฮะ ฟองเล็กๆนะครับ ซึ่งคล้ายๆกับ เชอรี่พันธุ์ผสม แต่เชอรี่พันธุ์ผสมเขาจะ เขาจะฟองเล็กกว่านะครับ สีค่อนข้างจะ สีไม่เข้มนะครับ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่ามันมันหลายวันแล้วนะครับเนี่ยใกล้จะฟักแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เพิ่งเก็บมาเมื่อวานนะครับ ผมว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับ พันธุ์นะฮะ ฟองขนาดฟองก็ใกล้เคียงกันนะครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้จะทดลองดูกันว่ามันจะเป็นพันธุ์อะไรนะฮะไปเก็บมาจาก ทะเลสาบในหมู่บ้านนะครับ ก็จะปิดไปอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะปิดไว้แบบอย่างนี้ กันกันพวกหนูนะครับ พวกที่มันชอบกินไข่นะ ก็เขียนชื่อกำกับไว้ทุก ทุกกะละมังนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ตอนที่มันฟักมาเป็นตัวเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ฝากด้วยครับ ผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวนะครับ วันนี้ทดลองเลี้ยงหอยนะครับ